หนูเนี่ยนะล้างรถ
นี่น้องเป็นพนักงานภาษาอะไรอ่ะทำไมดูแลลูกค้าแบบเนี้ย
อย่าเข้าใจผิดเลยครับ เขาไม่ใช่พนักงานที่นี่
ช่างมันผมไม่อยากฟังแล้วงั้นคุณเก็บกุญแจแล้วไปล้างรถให้ผมแล้วกัน แล้วล้างมันให้สะอาดด้วยนะ
ครับครับได้ครับ
ผมจะรีบไปเซ็นสัญญาใหญ่ล้างให้มันดีๆล่ะอย่าทำรถผมเป็นรอยผมมาเซ็นสัญญากับเจ้าของบริษัทที่นี่ เออคุณคือท่านประธานของบริษัทที่นี่เหรอครับ
สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ ทำไมเหรอคะ หนูดูไม่เหมือนเจ้าของบริษัทหรือไง
คนเราเนี่ยมันดูภายนอกไม่ได้จริงๆนะครับดูอย่างน้องสิอายุยังน้อยเป็นเจ้าของบริษัทแล้ว
มันก็แค่บริษัทเล็กๆ ของพี่ชายหนูนะคะ แล้วคุณมาจากบริษัทไหนเหรอคะ
ผมชื่อนัทมาจากบริษัทวาซานกรุ๊ปครับ วันนี้เป็นวันดีเรามาเซ็นสัญญาใหญ่กับบริษัทเราทั้งคู่นะครับหลังจากนี้เนี่ยบริษัทเราทั้งสองก็จะได้ร่วมเป็นเครือเดียวกันยินดีที่ได้ร่วมงานนะครับ
หนูว่าวันนี้ไม่ใช่วันดีแล้วล่ะค่ะ น่าจะเป็นวันที่โชคร้ายมากกว่า
นี่คุณหมายความว่ายังไงครับ
มันจะมีความหมายอะไรอะคะ รายละเอียดน่ะไม่ต้องอ่านหรอก หนูจะยกเลิกสัญญานี้ค่ะ
นี่คุณจะยกเลิกอ่ะยกเลิกง่ายๆแบบนี้เลยใช่ไหม
ค่ะ
คุณจะเชื่อไม่เชื่อแค่ผมโทรไปรายงานหุ้นส่วนคุณก็หายไปหมดแล้ว
อย่ามาขี้ตู่หน่อยเลย ที่ฉันประสบความสำเร็จทุกวันเนี้ย มันเกินที่ฉันจะมาสนใจคำพูดของคุณแล้วล่ะ
นี่คุณ
ความสำเร็จอะมันไม่ต้องรอชาติหน้าหรอก ถ้าคุณตั้งใจทำงาน แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย ไม่ดูถูกคนอื่น สักวันคุณจะประสบความสำเร็จเองนั่นแหละ
จริงจริง